ตอนนี้ใน Minecraft อันนี้ก็อันเดิมอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ อาจจะถ้าถ้าผมจะไม่ผิดนะ เออโอเค มันก็จะอย่างนี้แหละ เออพระเจ้าช่วยคุณโกเลมเอ้ย เออต่อไปก็ หาเตียงต่อแล้วก็ซ่อมกำแพงนี่เนี่ย เหมือนที่ผมเคยทำไปตอนนั้นน่ะ ไอ้ที่โลกที่ผมไม่ได้อัดผมแค่ก๊อปผมแค่มันแค่เป็นก๊อปปี้ของอันเนี้ย เห็นละ เออ นี่ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ นี่ นี่ นี่เจ๋ว สวย เอ้ย ขอโทษครับเออนี่อืมนี่ ก็ซ่อมด้วยอันนี้ก็สวย อ่ะซึ่งคุณไม่รู้ไปคุณบอกว่าเมนทำไมว่าทำไมทำไมถึงเป็นขุดลงห้ามขุดลงดิ่งเพราะว่าคำตอบ ออกไป นี่คุณมาทำอะไรบ้าบอกกันเนี่ยฮะ ดูนะ ดูนะสมมุตินะว่าถ้าคุณโดดขุดลงดิ่งนะ ดูดีดิ เห็นไหมตายโลก ผมไม่กล้าตกตาย เก็บไว้ก่อน เพราะงั้นไม่มีใครมาขุดแอบแอบขุดลงมาแล้วก็ตกโลกตายสิ่งที่ งี่เง่าที่สุดเลย เอาจริงอ่ะมันงี่เง่ามาก มีอาหารไหมเนี่ยเนี่ย โอ้ขนมปังแปดอัน ก็ยังดี นี่ เฮ้ยหิวไม่ใช่หรอก โอเค ต่อไปก็ซ่อมกำแพงบ้าบอ บ้าบอมากแล้วก็เอาเตียงออกไปลุงอะอย่าผลักผมสิถ้าไม่งั้นผมตกมานี่คุณก็ตกไปด้วยนะ เอออันนั้นก็ยังตุยแล้วมั้ง เออ ไหนไปดูข้างล่างสิข้างล่างอาจจะมีข่าวอะไรไหมมีข่าวสื่อสารอะไรไหม เออ เฮ้ยเฮ้ย โอ้แจ๋วเลยคุณกเลม โอ้สลามบอลด้วย พระเจ้าช่วย คุณล้าวแล้วเนี่ย Help me Help ด้วย Help me เจ แล้วก็ขอให้มันตายเลย ผมได้เหล็กฟรีสักที พอแล้วผมไม่ไหวเลย วันตลกจัง ป้าเหมือนวันเหมือนเหมือนบ้าใส่แว่น วี อาร์ แต่ผมก็ต้องทนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนี่ ต้องบล็อกทางเข้าไว้ พยายามจะให้คนมาเยอะๆเนี่ยลุงเต็มเลยอ่ะ จริงอ่ะลุงเต็มเลย ต่อไปก็ โอ้ เฮ้ย อาจจะงงสิว่าคุณออกยังไงหรอคุณกัน คำตอบ บันไดสองอันนี่ไง ไป ออกไป โอเค ออกไป ออกไป เฮ้ยรำคาญ เออ มันก็จะมี pressure plate กระดิน เอาดินทำเป็นหลังคาชั่วคราว เอาจริงอาจจะไม่ถาวร จริงอะครับ เออ นี่ โอเค นี่ เฮเบล เออไม่ต้อง ต้องกลิม เก็บสลามบอลเยอะมาก เอาจริงอะผมเก็บมาเยอะมาก เฮ้อ ทำขนมปังก่อนขนมปังมีน้อย เต็มแล้ว โอเค สิบห้า ฮะ เออขนมปังเอ็ดอัน ถือว่ายังดีอยู่สิบหก เออเอาใหม่ ขอโทษครับตอนนี้ เอาใหม่ แต่พรุ่งนี้ทำได้เยอะมากเอาจริงอะครับ เออ โอเคโอ้สามสิบแปดอันแย่ไม่ได้แย่เลยนะ ต่อไปก็ ต่อไปก็หาทางลง ทางลงมันอยู่นี่ปะทำไมคนมัน คนเต็มเต็มเลยเนี่ย คนเต็มหมู่บ้านเลยเนี่ยคุณไม่สมควร คุณไม่ควรต้องลงไปนะคุณมันทำอะไรแถวนี้ นี่มันทางออกของผมนะ ตัวนั้นผมก็ตกแต่มันต้องเจ็บ เพื่อไม่ให้ลุงหนี โอ้ เก็บพืชผัก สวนครัว ก็พาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกะว่าจะพาลุงทั้งหมด ไม่ได้จะพานี้นะกะว่าจะสร้างบ้านสร้างบ้านแถวนี้ ตรงนี้ โอเค นี่ ได้ โอเค ตัดไม้ ไม่มีสลาม โอเค เคลียร์ ผมไม่รู้ว่าไอรอนโกเลมอยู่ไหน แต่หวังว่ามันไม่ตายเถอะ ซวยนะ เอาจริงอะซวยเลย ไม่มีอะไร ไป ไปขุดต่อ เออ ผมกด เอฟ สิบเอ็ด โอเค ผมลืมกดมาทางครั้งแล้วเนี่ย เอาขอโทษนะครับ เออ ถ้าใครไม่รู้ ข้ามขุดลงดิ่งก็คือ เหมือนที่ผมบอก ถ้าผมขุดลงดิ่ง ผมตาย เออ จบ โอ้ สลามบอลฟรี สมน้ำหน้า รอเหล็กฟรี รอเหล็กฟรี เออ ไม่ใช่แล้ว นั่น เดี๋ยวซ่อม แล้วขึ้นยังไงเหรอ นี่ไง ใช้ไม้ ใช้ไม้ต่อบล็อกขึ้นไป นี่ ใช้อย่างนี้ไปก่อน เพราะผมไม่มีบันได ผมก็ทำอย่างนี้ไป <laughs> เอาจริงที่ skin ผมว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้อีก ผมไม่แคร์นะ ผมไม่ทนหรอก เอายี่สิบสี่อัน สูงมากเลยอ่ะ อืม นี่ เอาหิวละ นี่ เอาจริงเราควรต้องทำแบบ บ้านให้มันสวยกันนี้อีกนะ ไม่ใช่ว่าบ้านแบบเล็กๆ แล้วก็ซ่อมอันนี้เลย น่าเสียดายที่เขาไม่มีไอ้ นอกจาก stone cutter มันต้องมี wood cutter ด้วยสิ ไอ้ที่ตัดไม้ ออกไป มีแต่คนมาทำอะไรแถวๆนี้ มาทำอะไรฮะ นี่ โอเค สาม สอง หนึ่ง หมด stack ต่อไป เอาจริงมันไม่ถึง stack หรอก หนึ่ง stack กว่า โอ้ เอาได้ดิน โอเค เอ้ย เฮ้ยต้องขึ้นมาใหม่ดิ มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ทุบประตูเอาจริงผมก็ปล่อยให้ลุกเข้ามาตอนกลางคืน เพราะว่าตอนคืนนั้นคนท่วมแน่ ผมว่า ผมว่านะ ขออนุญาตนะ ไว้ตรงนี้ โอเค ขอไปนอนก่อน เตียงผม เลย ผมคนเดียวเท่านั้นหรอกที่จะทำงานทั้งหมู่บ้านนี้ เออ นอนก่อน ไป ทำอะไรอยู่ นี่ เออ วิดีโอมันอาจจะนานเลยนะครับ ขอโทษนะ โอ้ คนเต็มหมู่บ้านเลย คนเต็มบ้านหลังเดียว โอเค บล็อกคนเอาไว้ ให้คนมันเต็มอย่างเดียว อยากคนเต็มแล้วเนี่ย คนเยอะมาก ผมไม่มีเตียงพอดีให้เขาเลย ผมไม่มีเตียงพอดีให้เขาเลย เนี่ย ที่ที่ผมจะลง เออ ออกไป โอเค โอเค เสร็จ ไอรอนโกเลมแถวนี้ถึกกว่า แต่ไอเทมไม่ drop เลย ไอเหล็ก แม้แต่โอ้ โอ้ลืมเก็บไอ้ลูกสลาม ไอ้ที่ผมเคยพยายามเก็บมาสะสมไว้แหละ จะไปทำเป็นสลามเยอะๆ โดยเฉพาะแถวเนี้ยสลามเต็มเลย ถั่วเรื่องดี มันจะแตกเลยอ่ะ เยอะอะ ผมจะลงยังไงเหรอ ผมก็ลงในบันได ใช้บันได แล้วมีลุงขอ ขอสิทธิ์ลง แม้แต่ผมไม่ให้สิทธิ์ ต่อไปก็ทำให้มันสมจริงหน่อย เดี๋ยว โอ้โห ลุงชิวมาก แต่ผมเหรอ ไม่ชิวจ้า ผมไม่เคยชิวเลย เออ เออ ลงไป ผมว่าผมต้องทำแบบประตูเหล็กนะ แต่ผมไม่มี เลยครับ จากอะไรทั้งสิ้นอ่ะ แต่ว่าจะรอให้ ไอ้ ไอ้ ไอ้ร่องกระเลมมันตายหน่อย แล้วก็ เออ โอเค เนี่ย หรือทำอย่างนี้ดี หาอุปกรณ์ เอาอุปกรณ์มาแบบ มีดันฟ้าอีกข้างบน เนี่ย นี่ เออ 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 โอเค ว่าแต่คุณมาทำอะไรอยู่ตรงแถวนี้เนี่ย คุณมาดมอะไรก่อนอย่างแรก โอเค ผมมีเป้าหมายให้ลุงเอามาติดกับดักตรงนี้ แล้วกลับไปอยู่ที่เดิม กลับไปอยู่ที่เดิม ก็ได้ คนเต็มหมู่บ้านเลยเนี่ย เอาจริงอะครับ คน คนเต็มหมู่บ้านเลย ผมการันตีได้ อะ ผมพยายามจะให้แบบ มีลุงเยอะๆมา แต่ ผมไม่เคยเห็นไอรอนโกเลมตายแต่ครั้งเดียว จำด้วย โอ้ จนกว่ามันจะตาย ผมรอจะรอจนกว่ามันจะตาย ผมก็พยายามจะล่อสลาม สลาม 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 หนีหนีหนี แล้วก็ล่อมันมาให้ไอโกเลม แล้วมันก็จะฆ่ามัน เดี๋ยว แล้วผมก็จะรอจนกว่าโกเลมมันจะตาย เอาช่วยผมด้วย โอ้ พี พี ที่ทำอย่างนี้ไม่ได้เลย โอ้ เอาจริงขวานมันใช้รีโหลดช้านะ แต่ยังมันคุ้ม ไม่ใช่แหละ อ้าว จะตายแล้วทำไมเคไม่คิว โอ้ โอ้มันนี่ไม่ช่วยเลย นี่ก็ได้ โอ้ไม่ได้ก็ไม่ช่วย เมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย ช่วยผมด้วยอ๋อ เอาจริงผมก็กำจัดมันได้ด้วย มืออะแต่ผมใช้ขวานดีกว่า โอ้โห มันเป็นฝูงเลย โอ้ มีเยอะอะ แต่เมื่อไหร่แกจะตายเนี่ยฮะ โอ้ มันหลอกล่อมาอีก หลอกล่อมันมาอีก หลอกล่อมันมาอีก ตาม ตามฉันมา ตามฉันมา เนี่ยจุด checkpoint รอมัน เอาจริงเหมือนพาสัตว์ไปเลี้ยงเหมือนพาสัตว์ไปเดินเลยอะ แล้วก็เห็นไหม ฆ่ามันตายแต่มันไม่เคยโดนความเจ็บเลยอะ ทำยังไงเดี๋ยว ก็ลองทำได้เองก็ได้ ผมว่าน่าจะไม่ติดนะ ไป โอ้โห ผมก็น่าจะต้องต่อสี่ จริงๆไม่โดนหรอก ก็ดีแล้วถ้าไม่งั้นผมซวยเลย โอเค ลูกจ๋าก็แบบมาตามลูก เออครูดาว รอจนกว่ามันจะมา ค่ะค่ะค่ะ โถเอ้ย เออ โดน พยายามจะหาให้มันตาย <laughs> น่ารักดี พวกเนี้ย โอ้สลามบอลฟรี เอาจริง โอ้โห เป็นสแต็กแล้วอะ ก็แบบ ตามตามพวกแกมา ก็แบบหลีกหลอกล่อ แบบหลอกล่อสลาม ไม่เยอะ โอเค ผมมีลูกมาสามคนแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เร็วกัน มากันเร็ว เอาจริงผมจะรอมันนั่นแหละ <laughs> ตลกดี แต่ผมก็ทำอย่างนั้นแหละสำหรับเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยสำหรับวิดีโอก็มีแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย